อาจจะหลงลืมเราแล้วเขาก็เลยนึกขึ้นได้ แล้วค่อยมานั่งนึกว่าเออต้องมีพิธี ก็น่าจะเขียนคนที่ใกล้ตัวที่สุดโยอาจจะไม่ใช่ดาราดังหรือ
ก็ตกใจนะคะนึกว่าแกพูดเล่นแต่ก็ถามอีกทีนึงว่าเอ๊ะจริงๆเหรอจะเลือกเราจริงๆเหรอเพราะเราเองก็แบบไม่ใช่นักแสดงใช่ไหมคะ
แล้วผมทำงานในแนวของเซอร์ซึ่งเหนือจริงของผู้หญิง แบบโยเนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับ subject ที่ผมจะทำงาน
อันนี้แหละค่ะที่บอกว่าลุ้นมากๆเลยเพราะว่าไม่รู้จะต้องกลายเป็นตัวอะไร Double Great For Charity ซีซั่นที่สองรวบรวมนะคะเหล่าขุนพลนะคะเรียกว่าสุดยอดฝีมือของวงการศิลปะมาเพิ่มเติมจากเดิมหลายท่านเลยค่ะ
ขอบคุณที่เขาเชิญเราร่วมแสดงงานนะขอบคุณมาก